ผลไม้ 9 ชนิดที่ทานแล้วอ้วนสุดๆครับแล้วก็ทานผลไม้นะข้าวเครื่องอย่างอื่นเราก็ไม่ทานเลยทำไมมันถึงอ้วนอย่างนี้มาดูกันครับว่า 9 ผลไม้นี้มีอะไรบ้างครับสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องผลไม้ครับผลไม้ 9 ชนิดที่ทานแล้ว อ้วนสุดๆครับโอ้โหโดยปกติเวลาเราจะลดน้ำหนักเราก็ต้องคิดถึงการทานผลไม้ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าบางครั้งบอกเฮ้ยเราก็ทานผลไม้นะข้าวเครื่องอย่างอื่นเราก็ไม่ทานเลยทำไมมันถึงอ้วนอย่างนี้ยิ่งลดยิ่งอ้วนนะครับโอเคครับมาดูกันครับว่า 9 ผลไม้นี้มีอะไรบ้างครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับ โอเคครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ 9 อันดับผลไม้ที่ทานแล้วอ้วนสุดๆนะครับ อันดับที่ 9 ครับมะละกอสุกครับมะละกอ 1 ขีดหรือ100 กรัมเอาไปเลย50 กิโลแคลอรี่ครับและบางทีเรากินแค่ 1 ขีดหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ1มะละกอประมาณ 1 ฝ่ามือเนี่ยมีประมาณสัก 2 ขีดนิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเรากินเข้าไปทีเนี่ยก็ประมาณ100 กิโลแคลอรี่100 กิโลแคลอรี่ก็คือการเดินเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงทีเดียวนะครับมาต่อกันที่อันดับที่ 8 ครับอ้วนไม่เบาทีเดียวก็คือเงาะนั่นเองครับจะเงาะอะไรก็ตามทีเถอะ100 กรัมเนี่ยมีประมาณ 65 กิโลแคลอรี่นะครับสูงพอสมควรน้ำตาลสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกินเนี่ยผมแนะนำสัก3 ลูกนะไม่เกินนั้นนะครับเกินนั้นก็ผมว่าเยอะไปแล้วแล้วไปกินผลไม้อย่างอื่นที่แคลอรี่ต่ำเช่นฝรั่งเป็นต้นหรือว่า แตงโมเป็นต้นหรือชมพู่อย่างนี้ก็ได้นะครับมาต่อที่อันดับที่ 7 ครับอันนี้ผมชอบมากๆเลยครับลำไยครับลำไยเพียงแค่ 5 ลูกนะครับมีแคลอรี่ถึง 75 กิโลแคลอรี่ครับโอ้โหแล้วท่านเคยทานแค่ลำไย 5 ลูกครับไม่จริงครับต้องมี 20 ลูกครับกินไปเรื่อยๆหรือว่าถ้าเกิดเป็นลำไยกระป๋องครับจัดหนักครับมีทั้งน้ำเชื่อมมีทั้งลำไยโอ้โหหวานอร่อยกินง่ายนะครับกินลำไยทีเนี่ยผมว่าต้องโดนไปประมาณ300 กิโลแคลอรี่ไม่น้อยทีเดียวนะครับ300 กิโลแคลอรี่เนี่ยข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวครึ่งจานนะครับไม่น้อยไม่น้อยใครบอกว่าทานผลไม้แทนข้าวแล้วจะผอมเนี่ยบอกเลยต้องเลือกผลไม้ไม่ใช่ทานอะไรก็ได้นะครับมาต่อกันที่อันดับที่ 6 ครับก็คือมังคุดครับมังคุด 4 ลูกหรือประมาณ100 กรัมเนี่ยนะครับให้แคลอรี่ประมาณ80 กิโลแคลอรี่ครับไม่เบาเลยทีเดียวนะครับต้องระมัดระวังกันนะครับ อันดับที่ 5 ครับอันนี้อร่อยจี๊ดเลยก็คือมะม่วงครับมะม่วงสุกของเราเนี่ยนะครับเพียงแค่ครึ่งซีกนะลูกหนึ่งแล้วเอามาครึ่งเดียวเนี่ยนะ100 กิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นถ้าทานทั้งลูกเป็นไงครับ200 กิโลแคลอรี่ครับจัดไปครับ200 กิโลแคลอรี่เนี่ยเดิน 1 ชั่วโมงวิ่ง 20 นาทีครับโอ้กินเสร็จแล้วเนี่ยออกไปเดินแทบไม่ทันครับ1 ชั่วโมงนะครับมาต่อกันที่อันดับที่ 4 ของเราครับละมุดครับละมุดนี่ หวานอร่อยนะครับ เพียงแค่ 2 ผลเท่านั้นนะครับ2 ผลเล็กๆ 120 กิโลแคลอรี่นะครับค่อนข้างหวานมากนะครับทำให้น้ำตาลสวิงสูงมากนะครับท่านที่ผมอยากให้ทานแค่ลูกเดียวก็พอนะครับก็ถือว่าเป็นแบบเรียกเขาเรียกว่าทำให้มันอร่อยทำให้แต่ถ้าจะทานลดความอ้วนไม่แนะนำเลยนะครับมาต่อกันที่อันดับที่3ครับเศร้า3สุดยอดแล้วนะครับเข้า3สุดยอดตั้งใจเลยนะครับอันดับที่3ขนุนนั่นเองครับขนุนที่ไทยก็มีเยอะนะครับบ้านแต่ละบ้านนะครับถ้า มีผู้อาวุโสสักหน่อยเนี่ยก็ต้องปลูกต้นขนุนไว้หลังบ้านใช่ไหมครับโอ้โหยิ่งทานง่ายใหญ่เลยนะครับขนุนของเราเนี่ยนะครับ100 กรัมนะครับผมว่าประมาณสัก3ชิ้นนะครับได้ประมาณ120กิโลแคลอรี่นะครับท่านทาน5ชิ้นนะครับก็ต้อง200กิโลแคลอรี่เดินประมาณ1ชั่วโมงวิ่งประมาณ20นาทีเช่นกันนะครับมาต่อกันที่อันดับที่2ของเราครับกล้วยนั่นเองและกล้วยที่แคลอรี่ค่อนข้างสูงก็คือกล้วยน้ำว้าและกล้วยไข่ครับกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่ลูกเล็กๆเนี่ยนะครับ2ลูกเนี่ยนะครับประมาณ120กิโลแคลอรี่ถ้า3ลูกหรือประมาณ100กรัมเนี่ยมันจะได้ประมาณ 180-200 กิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นกินกล้วยแค่ 2-3 ลูกเล็กๆเนี่ย ต้องเดินถึง1ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครบอกว่าจะกินกล้วยเพื่อลดความอ้วนไม่กินข้าวเนี่ยต้องคิดดูดีๆครับและกล้วยเนี่ยมันก็มีแค่สารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับพวกผลไม้เนี่ยส่วนใหญ่คาร์โบไฮเดรตสูงนะครับจะขาดพวกโปรตีนพวกไขมันนะครับบางอย่างอาจจะมีแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่มันถึงจะเป็นการลดความอ้วนที่ถูกต้องครับไม่ใช่กินแต่ผลไม้นะครับแล้วมาต่อกันที่อันดับที่1ครับซึ่งผมว่าทุกท่านรู้กันอยู่แล้วครับก็คือทุเรียนของเรานั่นเองครับทุเรียนนะครับ1ลูกไม่ใช่1ลูก1อะไร1เม็ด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 เล็กๆเนี่ยนะครับ160กิโลแคลอรี่แล้วเราเคยจบที่1เม็ดไหมครับไม่เคยจบมันต้องมี2เม็ด3เม็ดเพราะฉะนั้นทานทุเรียนครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ใช่ข้าวเหนียวทุเรียนกะทินะอันนั้นหนักเลยแค่ทานทุเรียนธรรมดาเนี่ยผมว่าต้องโดนประมาณ 400-500 กิโลแคลอรี่นะครับจะลดความอ้วนได้ท่านต้องกินทุเรียนเสร็จแล้วไปเดิน2ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดความอ้วนด้วยทุเรียนเนี่ยถือว่าเป็นโอ้โหเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สุดๆนะครับไม่ใช่สุดๆเพราะฉะนั้นทุเรียนทานเพื่อความอร่อยอร่อยผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับเดือนหนึ่งทานสักครั้งหนึ่งนะอย่าไปทานมันทุกอาทิตย์ทุกวันมันก็ไม่ใช่นะครับโอเคครับและนี่ก็คือ9อันดับครับผลไม้ที่ทานให้อ้วนทานแล้วอ้วนไม่ทานให้อ้วนนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ